เรียนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ที่เคารพ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน กรมทหารราบที่ 13 ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนธันวาคม เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ด้านกำลังพล การจัดการกำลังพล การเสนาสนเทศ ผู้บังคับหน่วยได้ทำการเสนาสนเทศกำลังพลและครอบครัว โดยได้เน้นย้ำเรื่องระเบียบวินัย ยาเสพติด ห้ามกำลังพลและครอบครัว ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเด็ดขาด การพัฒนาและการรักษาขวัญ เตรียมความพร้อมความรู้ด้านวิชาการ และด้านร่างกายให้กับทหารกองประจำการ เพื่อเข้าทดสอบศึกษาหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบก ประจำปี 2566 จำนวน 126 นาย การฝึกมวยไทยเพื่อสุขภาพและการป้องกันตัว ยังคงส่งเสริมให้กำลังพลได้ออกกำลังกายและฝึกทักษะในการป้องกันตัว จัดกำลังพลทหารกองประจำการเข้ารับการอบรม โครงการจัดหางานให้ทหารกองประจำการ จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้มีความพร้อมและมีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากขึ้น กำลังพลของกองพันทหารราบที่ 1 จำนวน 3 นาย ได้เข้ารับใบประกาศเกียรติคุณจากแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งเป็นผู้แทนของผู้บัญชาการทหารบก จากการให้ความช่วยเหลือเด็กจมน้ำ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 ตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการกองร้อยสกัดกั้นที่ 1 และฐานปฏิบัติการกองร้อยสกัดกั้นที่ 2 พร้อมให้โอวาทแนะนำแนวทางในการปฏิบัติงานในพื้นที่ และมอบสิ่งบำรุงขวัญให้แก่กำลังพล เข้าเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวกำลังพลป่วยด้วยโรคประจำตัว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ดำเนินการตรวจเยี่ยมการตรวจกิจการทั่วไปประจำปี 2566 ภายในหน่วย พร้อมแนะนำการปฏิบัติในการเตรียมการรับตรวจจากจเรทหารบกต่อไป กองพันทหารราบที่ 3 จัดกิจกรรมวิ่งสะสมระยะทาง 100 กิโลเมตร ในระยะเวลา 30 วัน เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจให้กับกำลังพล และเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ด้านการข่าว การรายงานข่าวสารประจำเดือนจำนวนทั้งสิ้น 6,588 ข่าว การรักษาความปลอดภัยบุคคล เอกสารสถานที่ ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุการรักษาความปลอดภัยของหน่วย ผลการปฏิบัติไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นแต่อย่างใด การป้องกันยาเสพติดในหน่วยทหาร ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะกำลังพลนายทหารนายสิบและพลทหารภายในหน่วยจำนวน 14 ครั้ง ผลการตรวจพบสารเสพติดจำนวน 1 นาย และนำปัสสาวะของกำลังพลตรวจยืนยันขั้นที่ 2 ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ผลการตรวจพบสารเสพติดจึงได้ดำเนินการขออนุมัติจำขัง เรือนจำมณฑลทหารบกที่ 14 ตามอำนาจผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ด้านยุทธการ ด้านการฝึก การฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2/65 กระทำพิธีปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2/65 พร้อมจัดพิธีแสดงมุทิตาจิตระหว่างครูและน้องทหารใหม่ การฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ผลัดที่ 2/65 ได้ดำเนินการฝึกตามระเบียบหลักสูตร การฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่เหล่าทหารราบ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติงานตามตำแหน่งหน้าที่ของตนได้ การฝึกเตรียมความพร้อม และตรวจสอบการฝึกกองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบกรมทหารม้า สนับสนุนกรมทหารราบที่ 8 กองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 13 จัด 1 หมวดเครื่องยิงหนัก สมทบกองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 8 เพื่อเข้ารับการตรวจสอบณศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบก จัดชุดเข้าสังเกตการฝึก ณ ศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบกจำนวน 2 นาย จัดชุดเพิ่มพูนความรู้จำนวน 9 นาย เพื่อเตรียมการเข้ารับการตรวจสอบกองร้อยเครื่องยิงหนัก ประจำปี 2567 ณ ศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบก จัดการประชุมเตรียมการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกองร้อย ประจำปี 2566 เพื่อให้หน่วยเข้ารับการฝึก ได้รับทราบแผนการฝึก และกรอบแนวทางการดำเนินการฝึก ตามโครงร่างการฝึกและตรวจสอบ โดยมีเสนาธิการกรมทหารราบที่ 13 เป็นประธาน จัดกำลังพลเข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการและสัมมนาด้านการฝึก ประจำปี 2566 ณ กองพลทหารราบที่ 3 จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนพื้นที่ฝึกของกองทัพบก ณ สนามฝึกรบในป่า และสนามฝึกยิงปืนใหญ่มณฑลทหารบกที่ 14 อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี และสนามยิงปืนทราบระยะมณฑลทหารบกที่ 28 อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู หน่วยวางแผนจัดกำลังชุดเตรียมพร้อม การรักษาความปลอดภัยห้วงวันหยุดราชการ พร้อมทั้งทำการซักซ้อมแผนการปฏิบัติที่สำคัญ เพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆ ในห้วงวันหยุดยาว ด้านส่งกำลังบำรุง งานด้านการส่งกำลัง การเบิกรับสิ่งอุปกรณ์ สายพลาธิการ เบิกรับจำนวน 4 รายการ สายช่าง เบิกรับตะข่ายพรางทางยุทธวิธีจำนวน 20 ชุด นำส่งรถโตโยต้ารีโวหมายเลขทะเบียนจักร 50459 ให้กับกองซ่อมกรมการขนส่งทหารบก หมวดซ่อมบำรุงส่วนหน้า 3 กองสรรพาวุธเบากองพลทหารราบที่ 3 ได้เข้าทำการตรวจรับรองสภาพการใช้งาน ปืนเล็กยาว M16A1 และปืนเล็กยาวแบบ 50 ทาโว เพื่อเตรียมการส่งคืนกองคลังยุทโธปกรณ์สรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบก ตามแผนการตรวจของกองพลทหารราบที่ 3 จำนวน 2,704 กระบอก การตรวจคลังสิ่งอุปกรณ์ทุกประเภทป้องกันการสูญหายและรั่วไหล ผลการปฏิบัติครบตามยอดในบัญชีคุม และตรงตามระบบล็อกมิด คณะกรรมการตรวจประเมินโรงเลี้ยงกรมทหารราบที่ 13 ดำเนินการตรวจประเมินโรงเลี้ยงของหน่วยประจำเดือน พร้อมให้ข้อแนะนำแก้ไขปรับปรุงต่อไป การพัฒนาหน่วยที่สำคัญ กรมทหารราบที่ 13 ปรับปรุงทาสีอาคารกองบังคับการกรมทหารราบที่ 13 กองพันทหารราบที่ 2 ปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมกองบังคับการกองพัน กองพันทหารราบที่ 3 เปลี่ยนธงชาติไทยและธงตราสัญลักษณ์ประจำห้องแถว ด้านกิจการพลเรือน การปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรองเข้าร่วมและจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประกอบด้วย ทำบุญตักบาตร จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปล่อยลูกปลาพันธุ์ปลานิลจิตรลดา และจัดกิจกรรม ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พิธีสวดมนต์อธิษฐานจิตถวายพระพร กำลังพลนายทหารนายสิบและทหารกองประจำการ ร่วมสวดมนต์อธิษฐานจิต ลงนามถวายพระพร และลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เพื่อให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร โครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวจำนวน 17 ครั้ง และมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน 234 ผืน จัดกิจกรรม Army Delivery จำนวน 2 ครั้ง มอบข้าวกล่องพร้อมน้ำดื่มให้กับประชาชนจำนวน 20 ชุด จัดกิจกรรม Army Barber จำนวน 8 ครั้ง ยอดผู้รับบริการตัดผม 84 คน จัดกำลังพลช่วยเหลือเกษตรกรเกี่ยวข้าวจำนวน 2 ครั้ง รวมทั้งสิ้น 90 กระสอบ เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรในช่วงข้าวราคาตกต่ำ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่ โครงการจักรยานสานฝันปันสุขกองพลทหารราบที่ 3 ดำเนินการประชาสัมพันธ์ และรับบริจาคจักรยานเก่าที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ โดยได้รับบริจาคจำนวน 61 คัน และดำเนินการซ่อมเสร็จแล้วจำนวน 24 คัน จัดชุดหมอเดินเท้าจำนวน 13 ครั้ง เข้าพบปะตรวจสุขภาพเบื้องต้น พร้อมมอบยาเวชภัณฑ์ให้กับประชาชนผู้สูงอายุ ผู้ป่วยในพื้นที่มียอดผู้บริการ 102 คน โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองดำเนินการปลูกผักในพื้นที่ว่างเปล่าตามบ้านพัก เพื่อใช้รับประทานในครัวเรือน และลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลและครอบครัว มีกำลังพลเข้าร่วมโครงการจำนวน 225 ราย โครงการพี่ทหารสานฝัน ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ดำเนินการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ได้รับทุนจำนวน 2 โรงเรียน รวม 20 ทุน โครงการทหารพันธุ์ดี กรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรอง ได้นำผลผลิตและผลิตภัณฑ์ภายในโครงการทหารพันธุ์ดี กรมทหารราบที่ 13 นำออกจำหน่ายในงานกาชาดประจำปี 2565 ณ ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี ได้จำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 8,340 บาท และได้นำเงินงบประมาณทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กองพันทหารราบที่ 1 ประสานขอข้อมูลการขอใบรับรองมาตรฐาน GAP ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดอุดรธานี เพื่อใช้ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในห้างสรรพสินค้าภายในจังหวัดอุดรธานี มอบพันธุ์ปลานิลจิตรลดาให้แก่เกษตรกรผู้สนใจจำนวน 3,600 ตัว เพื่อนำไปเพาะและขยายพันธุ์ นักวิชาการประมง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอุดรธานี มอบกระชังปลาให้กับหน่วยจำนวน 6 กระชัง จัดทำกระชังปลาสำหรับปลานิลจิตรลดาแห่งที่ 2 และปรับปรุงถนนภายในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบที่ 2 ได้นำกบพันธุ์พระราชทานจากโครงการทั้ง 3 สายพันธุ์ ออกจัดแสดงผลผลิตของศูนย์ผลิตภัณฑ์กบพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ กองพลทหารราบที่ 3 ณ บูธโครงการทหารพันธุ์ดี งานกาชาดสวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 ตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน และให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันธุ์ดี การบริจาคโลหิต จัดกำลังพลเข้าร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 8 ครั้ง มียอดกำลังพลบริจาคจำนวน 176 นาย ได้โลหิตรวมจำนวน 19,550 ซีซี การรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่เดือดร้อนสินค้าล้นตลาดจากประชาชนในพื้นที่จำนวน 7 ครั้ง รวมเป็นเงิน 9,650 บาท ซ่อมแซมบ้านทหารใหม่ยากจน เข้าดำเนินการสำรวจซ่อมแซมบ้านให้กับทหารใหม่ที่มีฐานะยากจนจำนวน 6 หลัง ปัจจุบันดำเนินการซ่อมเสร็จเรียบร้อยจำนวน 2 หลัง การปฏิบัติจิตวิทยาและการประชาสัมพันธ์ จัดชุดกิจการพลเรือนเข้าพบปะส่วนราชการและผู้นำชุมชน ประชาสัมพันธ์การสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการ และการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก รวมถึงการประชาสัมพันธ์รับบริจาคจักรยาน บริจาคสิ่งของและอุปกรณ์การเรียน และการกดติดตามเพจประชาสัมพันธ์ของหน่วยจำนวน 30 ครั้ง การประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์จำนวน 1,535 โพสต์ ยอดการประชาสัมพันธ์ออกสื่อโทรทัศน์จำนวน 11 ครั้ง จัดกิจกรรมเสาธง 5 นาที เพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียนหลังจากเคารพธงชาติจำนวน 4 ครั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสำนึกรู้คุณแผ่นดิน โครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ดำเนินการประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมบริจาคถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ได้รับบริจาคจำนวน 67 ชิ้น โครงการสมาคมแม่บ้านทหารบก ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ 13 จัดผู้แทนเข้าเยี่ยมคลอดบุตรของกำลังพล พร้อมมอบของใช้สำหรับเด็กให้กับครอบครัว จัดผู้แทนมอบผ้าห่มกันหนาว ให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ 1 เยี่ยมคลอดบุตรภรรยาทหารใหม่จำนวน 1 ราย พร้อมมอบของใช้สำหรับเด็กให้กับครอบครัว เข้าเยี่ยมครอบครัวทหารใหม่ยากจนจำนวน 2 ราย จำหน่ายขยะรีไซเคิลเป็นเงินจำนวน 1,127 บาท ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ 2 ร่วมต้อนรับนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมผลิตภัณฑ์ของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 2 ตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม และได้นำผลิตภัณฑ์กระเป๋าสานของหน่วย ออกจัดแสดงภายในงาน เยี่ยมคลอดบุตรภรรยาทหารใหม่จำนวน 1 นาย พร้อมมอบของใช้สำหรับเด็กให้กับครอบครัว สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่ 3 เข้าเยี่ยมคลอดบุตรของกำลังพลจำนวน 1 ราย พร้อมมอบของใช้สำหรับเด็กให้กับครอบครัว การสนับสนุนการปฏิบัติทางทหารจากพลเรือน ได้รับการสนับสนุนผ้าห่มจำนวน 875 ผืน และชุดนักเรียน 500 ชุด การปฏิบัติงานที่สำคัญ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 และผู้บังคับหน่วยรอง ร่วมให้การต้อนรับคณะวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 65 ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงาน และเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายรามสูรพร้อมรับชมการแสดงยุทธวิธีทางทหาร และเยี่ยมชมบูธผลิตภัณฑ์โครงการศิลปาชีพบ้านจาน ณ พื้นที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายรามสูรการปฏิบัติงานของกองบังคับการควบคุมที่ 2 มีการปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้ การตรวจพบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด 13 ครั้ง จับกุมผู้ต้องหาได้ 11 คน ยาบ้า 2,363,411 เม็ด และกัญชา 65 กิโลกรัม ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 2 ตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย พร้อมทั้งได้พบปะให้โอวาทกำลังพล และให้แนวทางการปฏิบัติงานในการช่วยการสกัดกั้น การลักลอบนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทอย่างเคร่งครัด มอบพันธุ์เป็ดเทศกบินทร์บุรีพระราชทานจำนวน 900 ตัว จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้กับราษฎรที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย และอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายจำนวน 90 ราย ทั้งนี้ร่วมให้การต้อนรับรองผู้บัญชาการทหารบกและคณะ ในโอกาสเดินทางมารับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วย อีกทั้งอ่านสารอวยพรปีใหม่ของผู้บัญชาการทหารบก และพบปะกำลังพลพร้อมมอบสิ่งของบำรุงขวัญ การปฏิบัติงานของกองพันทหารราบที่ 12 กองกำลังสุรนารี ปฏิบัติงานตามภารกิจดังนี้ลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 516 ครั้ง ดำเนินการฝึกทบทวนจำนวน 612 ครั้ง งานชุมชนสัมพันธ์จำนวน 12 ครั้ง ช่วยเหลือประชาชนจำนวน 9 ครั้ง โครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์จำนวน 5 ครั้ง การประชาสัมพันธ์จำนวน 13 ครั้ง การบริจาคโลหิตจำนวน 1 ครั้งได้โลหิต 11,250 ซีซี กิจกรรม Army Barber จำนวน 1 ครั้ง เจ้าผู้รับบริการ 8 คน หมอเดินเท้าจำนวน 3 ครั้ง เจ้าผู้รับบริการ 16 คน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 เป็นประธานพิธีรดน้ำศพและฟังสวดพระอภิธรรมศพกำลังพลที่เสียชีวิต และมอบเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับครอบครัว และผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 12 ได้เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ โดยมีเสนาธิการกรมทหารราบที่ 13 วางผ้าไตรและมอบเงินช่วยเหลือครอบครัว กรมทหารราบที่ 13 ขออนุญาตจบการนำเสนอข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ครับ